สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทเกอร์แบรนด์ไทยในตำนานที่หลายๆคนมักจะคุ้นภาพ Tiger Boxer สองร้อย ที่จอดอยู่แถวสถานีตำรวจแบบเป็นซากอะนะแต่ในคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่าลืมมันไปนะครับสำหรับ Boxer สองร้อย ตัวลดต้นทุนเพราะในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงมอเตอร์ไซค์ไทเกอร์ที่เรียกได้ว่าแม่งเทพมากๆนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยบอกได้เลยว่าหลายๆคนคงไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนในบางรุ่นตัวผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยตัวผมเองก็เคยหาเอาไว้นานมากๆนะครับน่าจะเป็นปีแล้วล่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นรูปรถจริงๆนะครับก็เลยยังไม่เคยนำมาทำคลิปยังไม่เคยนำมาพูดเลยก็คือแอบกลัวนะครับถ้าแบบไม่มีรูปภาพหลักฐานเนี่ยกลัวคนอื่นเขาจะมองว่าเราแบบนั่งเทียนพูดขึ้นมามั่วๆเองแต่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยผมได้ไปเจอรูปภาพในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนี่ยแหละคือตัวผมเองเนี่ยก็เข้าไปเจอโดยบังเอิญนะครับเพราะปกติเนี่ยผมเข้าไปอยู่แล้วแต่ว่าเข้าไปในช่วงที่มีงานมอเตอร์โชว์เนาะคือแบบว่าไปขอบัตรสื่อบ้างอะไรบ้างติดต่อหา contact ประมาณนั้นนะครับแต่การเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะผมไปเจอรูปภาพหลายๆรูปที่ยืนยันได้ว่ารถเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่จริงโอ้โหเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของตัวผมจริงๆนะครับโดยเว็บไซต์นี้เขาจะใช้ชื่อว่ากรังปี โฟโต้ไลท์ ดอท คอม และก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปภาพทั้งหมดนี้มาจากเว็บไซต์กรังปี โฟโต้ไลท์ ดอท คอม นั่นเองสำหรับใครที่อยากเข้าไปดูรูปรถหรือว่าเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็ลองคลิกเข้าไปใต้ลิงก์ของผมได้นะครับผมแปะเอาไว้ให้และต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่ผมจะนำรูปภาพเอามาประกอบในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มีการขออนุญาตทางกรังปี โฟโต้ไลท์ ดอท คอม เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทางกรังปี โฟโต้ไลท์ ดอท คอม มากๆนะครับเพราะว่ารูปภาพเหล่านี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าบนเว็บไซต์ทั่วไปเนี่ยคุณไม่มีทางหามันเจอได้อย่างแน่นอนนะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาพูดถึงคันแรกของคลิปนี้เลยดีกว่านะครับชื่อของมันก็คือ Tiger Matrix หนึ่งสองห้า นั่นเองซึ่งเจ้า Matrix หนึ่งสองห้า เนี่ยมันเป็นรถมอเตอร์ไซค์กระเทยที่มีดีไซน์หน้าตาแบบเอ๊ะมันมีอยู่จริงเหรอในตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมถึงกับอึ้งและยืนงงเลยนะครับว่าไอ้รถรุ่นนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำบนท้องถนนเมืองไทยมันมีขายอยู่จริงๆใช่ไหมเนี่ยโดยช่วงปีที่เปิดตัวเนี่ยประมาณปี สองพันสี่ นะครับตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็อืมสัก สิบแปด ปีที่แล้วอะเนาะจากที่ดูภายนอกเนี่ยมันก็คือมอเตอร์ไซค์กระเทย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี มีคลัตช์มือระบายความร้อนด้วยอืมมองไม่ชัดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นหม้อน้ำหรือว่าเป็น oil cooler เนาะแต่นั่นแหละครับก็เป็นรถที่ไม่เคยเห็นบนท้องถนนเลยนะครับข้อมูลเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยคือพยายามหาข้อมูลแล้วแต่รุ่นนี้เนี่ยผมไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยนะครับสำหรับใครที่ทันหรือว่าใครที่เป็นเจ้าของรุ่นนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลตัวรถได้นะครับตอนซื้อมาเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่ใช้งานดีไหมและตอนนี้เนี่ยยังวิ่งได้อยู่หรือเปล่าคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับและในช่วงปีเดียวกันปี สองพันสี่ เนี่ยทางไทเกอร์ก็มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันจิ๋วคันนี้เนี่ยแหละครับ ชื่อของมันก็คือ Tiger Nano โดยเห็นแบบนี้เนี่ยมันก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็ก เอาจริงๆก็สามารถขับขี่ได้นะครับ จากที่เห็นคือผู้ใหญ่ตัวเล็กๆเนี่ยก็สามารถขับขี่ได้แบบชิวๆเลย และถ้าถามว่ามันจดทะเบียนได้หรือเปล่า ก็คงตอบว่าไม่นะครับผม คือรถแบบนี้เนี่ยน่าจะจดทะเบียนไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่าเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยทางไทเกอร์เขามีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแล้วนะคุณ คือมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะครับ คือคนส่วนใหญ่ที่คุ้นภาพกับไทเกอร์เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ไง คือพอมาเจออะไรแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไทเกอร์ในตอนนั้นเนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ และในช่วงปีเดียวกันเนี่ยทางไทเกอร์ก็มีการเปิดตัวรถจักรยานยนต์ที่มีชื่อว่า tiger ozone นั่นเอง ถ้าดูจากภายนอกเนี่ยอาจจะคิดว่าเจ้าโอโซนคันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์ออโต้หรือว่าแบบ automatic อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบเออเหมือนเวฟอะครับ คือต้องเข้าเกียร์ด้วยนะครับ เห็นอย่างนี้ เป็นอะไรที่แบบแปลกดีนะ กับรูปทรงรถแบบนี้ และที่น่าทึ่งมากๆเนี่ยคือเจ้าโอโซนคันนี้เนี่ยมันมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือติดรถมาให้ด้วยครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าทางไทเกอร์เนี่ยจะอ่านอนาคตได้ไกลขนาดนี้นะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ก็จะมีซ็อกเก็ตเสียบ ยู เอส บี ไว้ชาร์จแบต แต่ในตอนนั้นเนี่ยไทเกอร์ทำมาไว้แล้วครับ คือทำก่อนการนานมากครับ นานมากๆ นานจนมันขายไม่ได้อะนะครับ คือต้องบอกก่อนครับว่าในยุคนั้นเนี่ยโทรศัพท์ส่วนใหญ่นะแบตมันอึดครับ มันไม่ได้ใช้งานแบบทุกวันนี้นะ ไถโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งวันอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น เกมก็แทบไม่มีให้เล่นครับ คือสมัยนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงโนเกียใบไม้ โนเกียอ้วนดำอะไรประมาณนั้นแหละ คือ iMobile ยังไม่ออกด้วยซ้ำนะ ปี สองพันสี่ ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามจุดเด่นตรงนี้ไป เพราะว่าเขามองว่าการชาร์จแบตบนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่จำเป็นอะนะ คันต่อมานะครับมันมีชื่อว่า Tiger Rocket Boy นั่นเอง โดยเจ้า Rocket Boy เนี่ยจะเป็นมินิไบค์ล้อ สิบสอง ที่มีดีไซน์เหมือนกับ Naked Bike นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีจำหน่ายในไทยหรือเปล่า แต่คาดว่าน่าจะไม่มีนะครับ จากที่หาข้อมูลมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะไปจำหน่ายอยู่ในญี่ปุ่นนู่นนะนะ โดยเจ้า Rocket Boy นะครับจะมากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี จ่ายน้ำมันด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์ จุดเด่นของตัวรถเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโครงถักสุดพรีเมียมของมันนั่นเองซึ่งดีไซน์ในตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะล้ำยุคอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Rocket Boy ไม่ใช่เป็นมินิไบค์คันแรกที่เข้ามาสู่สายตาคนไทย แต่เป็นเจ้า Kawasaki เค เอส อาร์ ต่างหากล่ะที่มาก่อน ซึ่ง เค เอส อาร์ เนี่ยเปิดตัวในปี สองพันสี่ นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยไทเกอร์ก็รีบไหวตัวเปิด Rocket Boy ตามมา แต่นั่นแหละครับผมมันแทบจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่า Rocket Boy ดูเหมือนจะไม่ได้ขายในประเทศไทยอะนะ และในช่วงปีเดียวกันเนี่ยทาง Tiger ก็มีการเปิดตัวเจ้า Tiger X Boy หนึ่งสองห้า คันนี้ ด้วยดีไซน์ตัวรถแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถือว่าสวยเลยแหละ แต่น่าแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้า X Boy หนึ่งสองห้า คันนี้ก็ไม่เห็นมีจำหน่ายในไทยเลย แถมเปิดตัวในปีเดียวแล้วก็หายเงียบไปซะดื้อๆ เอ๊ะ น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่นั่นแหละครับ ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยครับ รู้อย่างเดียวก็คือว่าใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และตัวรถเนี่ยเป็นรูปทรงวิบากแบบนี้ก็เท่านั้นนะนะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมของ X-Boy เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ในช่วงปี สองพันหก นะครับผมทาง Tiger ก็ได้มีการเปิดตัวสกูตเตอร์ที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของทาง Tiger ก็ว่าได้ และรุ่นนี้มีชื่อว่า Tiger G-Max หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง บอกก่อนนะครับ Tiger G-Max เนี่ยจริงๆมันก็คือ พี จี โอ G-Max หนึ่งห้าศูนย์ นั่นแหละ โดยแบรนด์ พี จี โอ เนี่ยก็เป็นแบรนด์สกูตเตอร์ชั้นนำของประเทศไต้หวันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย Tiger ทำได้ดีนะ แต่แปลกใจว่าทำไมขายไม่ได้ โดยสเปคตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ สิ่งที่ผมชอบกับรถคันนี้มากที่สุดก็คือโช้คเดี่ยวที่วางตรงกลางรถนะครับ ให้อารมณ์ตัวรถที่แบบสปอร์ตมากๆเลย แถมเครื่องยนต์เองเนี่ยก็อยู่ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งณเวลานั้นบอกได้เลยนะครับว่ายังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำสกูตเตอร์ automatic แบบนี้ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เลยนะ ในช่วงปีเดียวกันนะครับ ปี สองพันหก เนี่ยทาง Tiger ก็ได้เปิดตัวรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผม โดยใช้ชื่อว่า Tiger Gogo นะครับ ดูตัวรถแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะเหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ ดูเหมือนพวกจักรยานไฟฟ้ามากกว่า แต่บอกเลยครับว่าณเวลานั้นปี สองพันหก เนี่ยผมว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายังไม่ได้บูมขนาดณวันนี้นะครับ ความพีคของ Tiger ในปี สองพันหก เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับ และนี่ก็คือ Tiger Ice หนึ่งสองห้า ซึ่งเปิดตัวในปี สองพันหก เหมือนกัน บอกเลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมตราตรึงใจมากๆ เพราะผมไม่คิดว่ามันมีอยู่จริงเว้ย ตอนแรกผมพยายามหารูปภาพแทบตายนะครับ ได้มาอยู่สองรูป จนกระทั่งมาเจอรูปนี้แหละครับ เป็นรูปของ Tiger Ice หนึ่งสองห้า ที่เป็นตัวแต่งเอาไว้โชว์ในบูธของ Tiger ปี สองพันหก บอกเลยครับว่ามันสวยมากสำหรับตัวผม เพราะผมชอบสกูตเตอร์ทรงนี้มากๆนะครับ มันให้อารมณ์เหมือนพวกสกูตเตอร์ญี่ปุ่นหรือว่าสกูตเตอร์ไต้หวันนะนะ คือตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะเจอตัวเป็นๆของ Tiger Ice หนึ่งสองห้า เหมือนกัน แต่ไม่เคยเจอนะครับ และถ้าพูดถึง Ice หนึ่งสองห้า แล้วก็คงจะต้องพูดถึง Ice Hybrid บ้างนะครับ และนี่คือ Tiger Ice Hybrid ครับผม มันมีอยู่จริงๆครับ รถมอเตอร์ไซค์ Hybrid ในปี สองพันหก ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าคาดไม่ถึงนะครับว่าทาง Tiger จะเล่นอะไรขนาดนี้ เทคโนโลยีในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทาง Tiger จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ โดยเจ้า Ice Hybrid คันนี้มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกับ Ice หนึ่งสองห้า เป็นอย่างมาก แต่มันแตกต่างกันในเรื่องของล้อรถและก็สติกเกอร์ข้างรถนั่นเองครับ จุดอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าล้อของตัว Hybrid เนี่ยมันจะเป็นล้อตันๆนะครับ ล้อเหมือนพวกรถในหนังไซไฟยุค เก้าสิบ อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเอาจริงๆความไฮบริดเนี่ยมันไม่ใช่ที่ล้อรถนะครับมันอยู่ที่เครื่องยนต์ของตัวรถที่ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าต่างหากล่ะจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยมอเตอร์ของตัวไฮบริดจะทำงานต่อเมื่อรถวิ่งช้าๆนะครับด้วยความเร็วประมาณไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความว่ามอเตอร์เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงของล้อหน้านี่แหละซึ่งมันจะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้นะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานในช่วงความเร็วต่ำแบบนี้และถ้าเราบิดขึ้นไปเนี่ยด้วยความเร็วที่มากขึ้นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้าเนี่ยจะหยุดทำงานแล้วก็เปลี่ยนให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มรูปแบบแทนคือแบบตรงนี้เนี่ยผมยอมรับเลยนะครับว่าไทเกอร์เนี่ยคิดมาเยอะจริงๆนะคือแบบแต่ละอย่างนะแม่งแม่งเกิดขึ้นในอนาคตหมดเลยเว้ยช่วงปีนั้นเนี่ยปี สองพันหก ไม่มีใครคิดหรอกครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ไฮบริดคือค่ายเจ้าตลาดค่ายญี่ปุ่นน่ะไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับณเวลานั้นแต่ว่าไทเกอร์เนี่ยเขาทำครับแต่ทำแล้วขายได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะคันต่อมานะครับเปิดตัวช่วงปีเดียวกันเลยครับปี สองพันหก รุ่นนี้มีชื่อว่า Tiger Joker หนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเองบอกก่อนนะครับว่า Tiger Joker ธรรมดาเนี่ยมันก็อาจจะพอมีให้เห็นบ้างบนท้องถนนนะครับแต่ Tiger Joker หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนี่ยเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นตัวผมเองก็ไม่เคยเห็นครับรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านบ้าอะไรยัดเครื่องใหญ่มาขนาดนี้คือถ้าเป็น Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยผมพอเข้าใจนะครับเพราะรูปทรงเนี่ยมันยังพอที่จะโฉบเฉี่ยวพอที่จะเอาไปแข่งได้บ้างแต่ว่าเจ้าโจ๊กเกอร์หนึ่งร้อยสามสิบห้าคันนี้เนี่ยดูยังไงมันก็ไม่น่าจะหนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับคือรูปทรงของตัวรถเนี่ยมันไม่ให้เลยนะครับแต่ยัดเครื่องมาให้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีอันนี้ถือว่าเป็นของแปลกมากๆนะครับและที่น่าแปลกใจก็คือในปัจจุบันเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นบนท้องถนนเลยครับขนาด search ในเน็ตเนี่ยบางทียังไม่มีข้อมูลเลยด้วยซ้ำคันต่อมาก็เปิดตัวช่วงปี สองพันหก เหมือนกันครับมันคือเจ้านาโนคันเดิมที่เราพูดกันก่อนหน้านี้นี่แหละแต่คันนี้เนี่ยมีการปรับปรุงมาใหม่นะครับผมเป็น Tiger Nano Super แปดร้อย นั่นเองซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมอเตอร์ให้แรงขึ้นนะครับแล้วก็รูปทรงของตัวรถเนี่ยอาจจะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นเล็กน้อยและที่สำคัญก็คือว่าสีสันลวดลายของตัวรถเนี่ยดูสวยขึ้นสปอร์ตขึ้นนั่นแหละและที่ดูเหมือนนำเข้ามาโชว์แต่ว่าไม่ได้วางราคาขายก็คือเจ้า Rocket Boy สีแดงคันนี้ครับในปี สองพันหก เหมือนกันนะครับบูธเดียวกันเลยเอาเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะมาโชว์นะครับและที่สำคัญมันทำให้รู้ครับว่า Rocket Boy ที่เราพูดคุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีคลัตช์มือด้วยนะครับและคันสุดท้ายในช่วงปี สองพันหก เนี่ยคือเจ้านี่ครับชื่อของมันก็คือ Tiger Smart หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอส ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็บ่นกับ Joker หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยรถรูปทรงแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องมี ซี ซี สูงขนาดนี้เลยเหรอ นี่แหละครับผมอีกคันหนึ่งที่ ซี ซี โคตรสูงเลยนะครับรถรูปทรงธรรมดาธรรมดาดีไซน์แม่บ้านแบบนี้ขี่วินไม่ได้นะครับเพราะว่าเกินครับผมเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และที่สำคัญเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาแรงไปไหนนะครับยัดเครื่องมาหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี อีกแล้วโดยส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า Tiger น่าจะเป็นแบรนด์เดียวแหละครับที่ยัดเครื่อง หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า ซีซี ให้กับรถแม่บ้านธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะ คือตั้งแต่ผมหาข้อมูลมาแต่ละรุ่นเนี่ยก็ยังไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับ และในช่วงปี สองพันแปด เนี่ยทาง Tiger ก็ comeback มาอีกรอบนะครับกับงานมอเตอร์โชว์บอกเลยครับว่ารอบนี้เนี่ย Tiger จะหนักจัดเต็มด้วยการนำทั้งนาโนและโกโก้เนี่ยมายืนหน้าบูธเลยนะครับ โดยโกโก้เนี่ยมีการปรับสีสันใหม่นะครับ ก็คือมีสีสันที่ดูแบบวัยรุ่นมากขึ้นนั่นแหละ แต่รูปทรงรถเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราได้ทราบราคาของทั้งสองรุ่นเลยนะครับ โดยเจ้าโกโก้เนี่ยจะวางราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และเจ้านาโนเนี่ยจะวางราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง และถ้าถามว่าราคามันแรงไปไหม ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยก็บอกเลยครับว่าไม่แพง เพราะว่าเทคโนโลยีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับยุคนี้เนาะที่ทำกันง่ายๆ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามองถึงเรื่องการใช้งานเนี่ยบอกเลยครับว่าราคานี้แพง เพราะว่าถ้าคุณเพิ่มอีกเล็กน้อยเนี่ยคุณก็สามารถจับมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดาได้คันหนึ่งแล้วนะ คันต่อมาในช่วงปี สองพันแปด ที่ได้นำมาโชว์เนี่ยก็คือเจ้า Tiger Matrix หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับโดยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือรุ่นเดียวกันกับกระเทยคันแรกที่ผมกล่าวไว้ในคลิปนี้นั่นแหละครับ แต่ว่ามีความต่างก็คือว่าเจ้านี่เนี่ยมี ซี ซี แค่ หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี เท่านั้น และรูปร่างหน้าตาของตัวรถเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนให้ดูสปอร์ตดูทันสมัยมากขึ้น ถ้ามองผ่านๆเนี่ยผมนึกว่า Suzuki Raider หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ บางทีก็อาจจะดูคล้ายกับ Honda Night ก็ได้นะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นโช้คเดี่ยวอะเนาะ และที่ผมแปลกใจก็คือว่าไอตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือตัวแต่งหรือเปล่า หรือเป็นตัวที่ทำขายจริงๆเลย เพราะผมเคยไปเจอรูปรถแบบนี้เนี่ยแหละครับ คือสีนี้ล้อแบบนี้นะครับ ปั๊มเบรกแบบนี้ท่อแบบนี้ แต่เป็นรถที่ใช้งานอยู่กลางทุ่งกลางสวนนะครับ ตอนนั้นผมก็คิดว่าเขาแต่งเว้ย และที่สำคัญยังคิดว่าเป็นพวกโซนิกพวกอะไรอีกด้วยนะ แต่พอมาเจอรถคันนี้เนี่ยแหละ ก็เลยทำให้นึกถึงตอนนั้นที่ไปเห็นภาพนะครับ ว่าเฮ้ย หรือว่าไทเกอร์เขาขายกันแบบนี้เลยวะ รถออกจากโรงงานก็แต่งมาให้แบบนี้เลย อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ใครทราบข้อมูลเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ และคันสุดท้ายในช่วงปี สองพันแปด นะครับ บอกเลยครับว่าอันนี้เนี่ยเกินคาดครับ ชื่อของมันก็คือ Tiger E Boxer โดยคำว่า E เนี่ยไม่ใช่เป็นคำเรียกชื่อของใครบางคน เอ่อ เวลาที่ด่าจิกเขานะครับ แต่หมายถึงว่า อี วี Electric อะไรประมาณนี้แหละครับ คือน่าจะใช้พลังงานไฟฟ้าเลยใช้ชื่อว่า E นะครับ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าครับผม Tiger Boxer คันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาจากโรงงาน Tiger และใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งระบบ คือเป็นอะไรที่แบบอึ้งทึ่งเสียวมากๆนะครับ Tiger ทำแบบนี้ได้ตั้งแต่ปี สองพันแปด แล้วครับผม จากที่ไปหาข้อมูลในเว็บนอกมานะครับ ช่วงประมาณปี สองพันสิบ เนี่ย คนต่างประเทศค่อนข้างเห่อกับรุ่นนี้มากๆครับ เขามองว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยนะ ซึ่งคนไทยในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ และที่ผมไม่แน่ใจไปมากกว่านั้นก็คือว่ามันจำหน่ายในไทยหรือเปล่าเนี่ยสิ คือแบบแอบงงเหมือนกันว่าอาจจะโชว์เฉยๆแล้วไม่ได้จำหน่ายในไทยไปจำหน่ายในเมืองนอกหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็ไม่ทราบนะครับ และก็มาถึงคันสุดท้ายของคลิปนี้แบบจริงๆแล้วนะครับ และรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า Tiger ที ที หนึ่งห้าศูนย์ เปิดตัวช่วงประมาณปี สองพันเก้า นะครับ และไม่ทราบเหมือนกันว่าขายจริงๆ หรือเอามาโชว์เฉยๆ แต่บอกได้เลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนสนใจกับรุ่นนี้มากๆ ซึ่งณวันนั้นนะครับมอเตอร์ไซค์ custom มอเตอร์ไซค์ทรงแบบไฟกลมคลาสสิก retro cafe racer อะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับความนิยมแบบเต็มที่นะครับ คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบเริ่มมีคนสนใจอ่ะเริ่มนำรถรุ่นนู้นรุ่นนี้มาแปลงนะครับ ทางไทเกอร์เนี่ยก็ดูเหมือนจะหาโอกาสตรงนี้นะทำรถรุ่นนี้ขึ้นมา ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ได้เลยนะครับ ขับขี่ในปัจจุบันเนี่ยยังดูหล่ออยู่เลยนะรุ่นนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีมาโชว์เฉยๆ ไม่ได้ทำขายจริงนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยทางไทเกอร์ก็ค่อยๆ fade ตัวเองออกไปนะครับ แทบไม่ได้นำรถมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เลย และในช่วงปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ยเราก็ยังพอเห็นไทเกอร์ได้อยู่บ้างนะครับ แต่แบบประปรายอะเนาะ มาสิงกับสตาเลียนไว้บ้างนะครับ วางไว้ สองสามคันอะไรประมาณนี้ แล้วสักพักหนึ่งก็ไปมีเปิดตัวกับเอ่อแบรนด์ที่มีชื่อว่า Big Blue มั้ง เป็นรถแบบ mini bike คล้ายๆกับสตาเลียนนั่นแหละ ก็ไปสิงสถิตอยู่ตามบูธแบบนั้นนะครับ แล้วรุ่นสุดท้ายที่นำมาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย น่าจะเป็น Tiger Street Bomber นะครับ หลังจากนั้นมา Tiger เนี่ยก็ดูเหมือนจะยุติการทำตลาดในไทยไปอะนะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ grandprixphotolike dot com ด้วยนะครับผมที่อนุญาตให้ผมนำภาพเหล่านี้มาประกอบคลิปได้ เพราะบอกเลยครับว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ผมพยายามหาไปทั่วเลยนะ หาแบบจนตัดใจไปแล้วนะครับ ไม่ได้สนใจและปล่อยมันผ่านไปวันดีคืนดีเนี่ยไปบังเอิญเจอเข้านะครับ นั่นแหละไม่รอช้านะครับ ก็เลยส่งเมลไปขออนุญาตเขานะครับ แล้วเขาก็ใจดีอนุญาตมาให้นำมาประกอบคลิปได้เนาะยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ